ปั๊บบาทเดียวได้สองผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ฮ่าฮ่า สัมผัสเนาะ ขอบคุณคุณยาย ได้เห็นไข่จั๊กจั่น อย่าเพิ่งท้อแท้หรือสิ้นหวัง ถ้าหากว่าเฮายังพอได้ฮึดสู้ครับ แต่ถ้าเฮาฮึดสู้แล้ว ก็ยังแพ้ยังหกล้มอยู่ ก็ให้เฮา เซาเมื่อยก่อนครับ หลังจากนั้น ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ย่างใหม่ เพราะว่าการที่เฮาหกล้มนั้น มันสิเฮ็ดให้เฮาลุกขึ้นมาย่าง ด้วยความระมัดระวัง และเฮาสิย่าง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง และก็สิย่างได้ หลายก้าวกว่าเก่า เป็นแล้วยายได้หยังเต็มตะกร้านะ อ๋อได้เฮ็ด ผึ้ง
เห็ดเราดอกงามๆมันเป็นขาหมูนะ
เฮ็ดผึ้งทาม เอาน่ะ
เอาแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยยายใจดีแจกเฮ็ดพร้อมเลย
แต่เห็ด เห็ดเห็ด
ข้าวแกงเลยไม่ใส่ที่
อ๋อ
อืม
ขอบคุณ
น้อยๆ
เออ
ค่ะ
นึงก็เอานะ
ยายโอ้ติดจั๊กจั่นพร้อม
อื
น่าจะจักจั่น
มจั๊กจั่น
โอ้ครับครับ
เต็มคลอง
ว่าอุปกรณ์เพียบ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้มากลางป่า เห็นยายเพิ่นเห็นทุกปีครับ
ยังบ่ออกเนาะ
มาปีก็เห็นยายเพิ่นอีก ไปเฮ็ดนำยายพร้อมบัดขอบคุณครับผม
มันเอาแห้งก็ละเพลงมันแห้งลงต่ำแล้วเนาะ
ติดจั๊กจั่นนำ
เออ
เพิ่นนำเบิ่งยายติดจั๊กจั่นก่อนครับ ไปแม่ยายโชว์ฝีมือแม่ <laughs> คุณยายติดจั๊กจั่นก่อน โอ้น่ะจั๊กจั่น ติดตับ ได้มาแล้ว นี่เลย สองโตเลยบ่ครับนะ
อืม
โอ้ ตับบาทเดียวที่สองผู้ใหญ่
อืม
ที่ได้ อ่าฮะ สังขักเนาะ สองโตครับ ลายขนาดน้ำป้านี่กะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวโอ้ยายฝีมือขนาดเอาเทื่อละสองเลย เอาเอาอีกดู ตึ๊บเรียบร้อยอีก แม่เซียนก็คักเลยยาย ตับเอาตับเอาจั๊กจั่น ตัวผู้นะยายเนาะนี่มันห้องเนาะ
ตัวแม่สองเดี๋ยว
ตัวแม่บ่ใช่บ่มี
อืม
โอ้ นะ เป็นติ้ง เอายังเฮ็ดอย่างมานี่ครับ
หัวจังก็เอามาขายอืม
หัวตัง อืม เอาเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ปั๊บเรียบร้อยอีกบาดนี้ เออมดก็พอมดนั่น มดก็กัด ตัวแม่อยู่ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ เอาอีกอีกอีก
อืมบ่ถึง
ปั๊บเรียบร้อยอีก โอ้ธรรมดาเลยยาย แต่ยามเป็นสาวยังหาผลึก ยอด
จังเลย
โอ้นี่ใส่ตังเนาะ ยอกยอกยอกก่อน โอ้เห็นอีกแล้วครับ ตับภาพสองจ้ะ ได้อีกสอง เอาลงมาแล้วครับ ยอดฝีมือ เซียนจั๊กจั่นของแท้ เอาเอาอีกดู คือห้องดีแท้ เฮ็ดอีก
ตัวแม่ได้
อืม เสียงสิเบิ่งเอาน้องสนั่นอยู่ เห็นเด้อรอบนี้สิได้จักโต ยายเอาทีละสองทีละสามทีละ ไม่ธรรมดา ได้แล้ว
มันมีเนื้ออยู่ในอาหาร
ครับ
มันอยู่ช่องใบไหน
เป็นเหี่ยวมันจะน้อยเหี่ยวมากะ
อืม มันอยู่ช่องใบไหน
อืม
เป็นแม่อยู่ที่สุด เป็นแม่
ตัวแม่ บักใหญ่เลย
อืม
ไข่ก็ขนาด
อืม
โดนขนาด
ย่านี้มาเอาร่างเครื่องเรื่องนี่อย่าได้ร้อย
โอ้ มื้อนี้ก็เอาวางร้อยเนี่ยบ่มื้อนี้ก็
อืม
<laughs> กาด เอามันมันมันพุ่นน่ะน้องขึ้นนั่นดิเหี่ยวก็แตกวุ่นๆอยู่
มันจะเห็นไหม
บ่
อืมมันอยู่ช่องใบ
อ่าอันเด้ได้อีกแล้วยายค่ะ โอ้ฝีมือดีครับ สิเรียนวิชานำเพิ่นอยู่ดอก เป็นผมเชอะ เงยจนเมื่อยคอพู้นแล้วผู้ใดตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้ยายเป็น ตัวเดียวครับเก็บตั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 บ เมื่อวานนี้ได้ร้อยปลายป่ะยาย โอ
ได้ร้อยยี่สิบสี่
้ โอ้ร้อยสามร้อยยี่สิบโห มื้อนี้ก็เอาจากร้อยยายว่ายังแข็งแรงอยู่ครับคุณยายเพิ่นจ้ะ ไปพ่อเพิ่นเพิ่น เอาเห็ดมาฝากพ่อเมื่อกี้นี่ อ่าครับนี่นี่นี่เอาอีกอยู่เอาอีกอยู่ นี่ครับสุดยอดเลยยายเขา เพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่นะครับผม เห็นเพิ่นเป็นประจำตัวครับเข้ามาป้าเลย เอาละเอาละเดี๋ยวไปจะสูเนาะ จักจั่นห้อง เซลซะอยู่ครับเฮีย
เดี๋ยวไข่นั่น
เดี๋ยวยาย
เดี๋ยว
ไข่มันบ่
น้องเชื่อต้องไข่
ยังก็ยายไข่มันบ่
อืม
ยายว่าไข่มันใช่ โอ้ย ไข่จั๊กจั่น
ลูกละบาท
อืมไข่ละบาทที่เขาขายในตลาดเนาะ บอกว่าเขาไข่ไข่ละสองบาทก็มีเพราะความหายากนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ไข่มันเดี๋ยวนี้ไข่มัน
ใช่โอ้มันนั่นเดี๋ยวตกละยาย ตกบ่
คือว่า บ่เห็นเลยนะ
เฮ้ <laughs> โอ้ยายเราเห็นแต่เฮาไปหาบ่เห็นเห็นแล้วไข่มันตกอยู่ที่โอ้ยโอ้ขอบคุณครับสองไข่แล้วนะนี่นี่คุณละคนก็ยังบ่เคยเห็นไข่จั๊กจั่นเอาไทยๆก็ยังบ่เห็นนะครับแน่ครับขอบคุณคุณยายไปเห็นไข่จั๊กจั่นโอ้อันนี้เนาะไข่จั๊กจั่นเอาลุยอีกยาย
บ่มีแค่สองไข่
เออเอาหาจั๊กจั่นอีกบัดสุดยอดอ่าครับคุณยายเพิ่งจะยังหาจั๊กจั่นไปเรื่อยนะครับนี่ค่ะได้ไข่จั๊กจั่นพร้อมอีกสองไข่นะวันนี้กสิบุรบกวนยายเพิ่นนะครับให้ยายเพิ่นหาจั๊กจั่นไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณคุณยายหลายๆนะครับเด้อไปจังมาเล่นน้ำไม้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไปครับอืมเป็นยังนะ
คือคุยแม่ขนุน
คุยแมงขนูนอ่ะคุยแมงขนูนครับแมงจีนูนอ๋ออ่ะครับเป็นแบบนี้เนาะมีหู
อืมอืมอืม
ที่มักอยู่ตามเงาไม้นะครับ
อืม
เอาเป็นคนคุดเป็นคนคุดปีแล้วนี่กับบริพามาคุดนะครับแมงขนูนทีนี้ลองคุดเบิ่งดูยังอ้วนพีคือเก้าโยแมงขนูนเฮาโอ้เสียงจั๊กจั่นกับม่วนเกิบครับนี่แหละบรรยากาศ
อืม
เล็กๆบ่ฮู
อืม
บางหูกับสีเล็กนะครับบางหูกับตื้นๆก็มี
อืม
โอ้เห็นแล้วสีแดงๆเห็นไหมอ๋อแดงๆแดงๆอ่าแมงขนุนตัวแรกแหกหมานเอาออกมาเลยโชว์ตัวหน่อยตัวใหญ่อยู่บ่เออใหญ่นะตัวนี้ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไข่
เออเออมีไข่นำนะครับอ่าหลังจากเบิ่งยายเพิ่นหาจั๊กจั่นสุดยอดฝีมืออีหลียายครับไปจอมยุทธครับจอมยุทธติดจั๊กจั่นวันนี้ก็มาเบิ่งผู้สาวสำน้อยหาแมงขนูนกันต่อครับเห็นแล้วบ่
เห็นหูมันแล้ว
เห็นหูมันแล้วหูน้อยหูใหญ่ว่าไง
ง่ายอยู่เด้
โอ้อันนี้หูใหญ่เติบโอ้คาฟังเอาไหมอ่ะลุยอันนี้คือเซียนแมงขนูนอ่ะนี่เมื่อกี้เจอของแท้แล้วเจอเซียนจั๊กจั่นไอ้คุณแมงขนูนครับเลาะเบิ่งเห็ดไปพร้อม
ให้เทิงเลยเนี่ย
อืมเห็ดเพิ่งได้อยืนปะ
อืมเทิงบด
ได้น้ำยายเอาให้
โอ้เป็นไงอีกไม่ใหญ่ให้ค่ะ
ได้ละ ไหนโซม เออ เออใหญ่เนาะตัวนี้ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่ครับ ตอนนี้ได้เฮ็ดพร้อมด้วยครับ มัวจะไปถ่ายยายเพิ่นเก็บจักจั่นอยู่เลย ไปถ่ายเฮ็ดนำเพิ่นอ่ะเบิ่งเฮ็ดสักกัน เฮ็ดก็ได้ครับเฮ็ดก็หลาย อ่า พอได้ของยายมาตื้มพร้อมคนมันละหลายครับ
ได้เอาพร้อม
ยายแจก ใจดีขนาดยาย
นี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งบด
เอามาโซ่ที่ละเฮ็ดบ่
กับกับเห็ดผึ้ง
อืมเฮ็ดพึ่ง
เห็ดผึ้ง
เฮ็ดพึ่งเฮ็ดพึ่งนี่
เห็ดผึ้งหวาน
จัดการนะ
อีกทีนึงอ่ะ
อ่าอีกขวยนึงใกล้ๆนี่ครับ ตรงนี้ชุดเงาไหมครับตรงนั้นตัว กลางเว้นก็อยู่น้ำหูน้ำขวยนะครับเนาะ ตกกลางคืนมันก็สิออกมากินใบไม้ครับ
จะมือผับ มันก็ไปการ
อืม แต่บ้านเพิ่นจะก้านเด้ครับก้านเอาไปขาย เพราะตัวละบาทพุ่นล่ะ เพราะว่าหายากเนาะ ปีนึงก็ออกกันเที่ยนะครับ มาขุดแล้วก็ซอยกันผมคือเก่าเด้อ
ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวเดียว
อืมง่ายตัวนี้ก็
ไข่
อืมเอาไปการตัวนี้ก็
ไข่เต็มท้อง
ใช่ สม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  อ่ามาชมกันอีกสวยหนึ่งครับ เบิ่งดูตัวนี้เอาเลย ปิดเลยครับ เบิ่งทรงคือที่ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้เพราะว่าหูใหญ่ เพิ่นก็อยู่ใต้หาก ไม้นะครับเนาะหากไม้น้อยเด้อ เห็นแล้วปะ
ยัง
เป็นตาลึกอยู่ปะ
บ่หรอก
บ่ลึกตรงนั้น ขุดแมงขนุนแมงจีนูนครับ ขนุน insect Thailand ฮะแต่ว่าบนลึกยังบริฮอดอยู่
ไม่รู้
ก็เพื่อขุดได้สองตัวนี่ก็ เป็นสิบนาที อ่าเพื่อได้แต่ละตัวครับ แต่ก็คุ้มค่ากับการขุดอยู่ดอกของหายากเนาะ แล้วเพื่อเอาไปขายก็จะไปต่อเพิ่นเด้อหายากป่านนี้ นะครับ นี่ได้หลายตัวเติบครับ โอ้ยมุ่นยังไงเลย นี่ <laughs> ทั้งมุ่นทั้งคานครับ ครับผมสวัสดีเทื่อนึงในช่วงท้ายเนาะครับเนาะครับเพื่อที่ก็มีของสวยๆงามๆมันพี่น้องมาเบิ่งตั้งสามอย่างพุ่นนะครับ ทั้งเห็ดนะครับ แล้วก็มีแมงขนูนแล้วก็ไข่จั๊กจั่นครับอ๋อแล้วก็มียายเพิ่นไปหาจั๊กจั่นพร้อมเนาะยายติดจั๊กจั่นพร้อมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับยามเดี๋ยวเฮาเหนื่อยเฮาเมื่อยเฮาล้าครับลองหันหน้าเข้าป่าเบิ่งนะครับที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าจิตใจสิสดชื่นขึ้นนะครับ มีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นนะครับอ่าครับผมก่อนที่จากกันไปครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้อแท้อยู่ตอนนี้นะครับเนาะอ่าครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับเด้อถ้าเฮายังบ่ทันฮึดสู้ แต่ว่าถ้าเฮาฮึดสู้แล้ว มันยังผิดหวังอยู่ ยังหกล้มอยู่ก็ให้เฮาเซาเมื่อยซะก่อนนะครับ หลังจากเฮาเซาเมื่อยแล้วเฮาก็มาลุกย่างเดินใหม่อีกเทื่อนึงนะครับ การลุกขึ้นมาเดินมาย่างของเฮาเทื่อนี้มันสิเฮ็ดให้เฮานั้นก้าวเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ และการลุกขึ้นมาต่อสู้การย่างในที่นี้ของเฮาอาจสิทำให้เฮานั้นย่างได้หลายก้าวกว่าเก่า ไปได้ไกลกว่าเก่า ขอบคุณครับ